วันเมืองไตเฮามีหืนหันฉันสู่กองตีนปู มีห้องนำไหลคำคำมอกันลงนำไปอา มือเจ้าเอ็มเมื่อนาสายมาอายไปให้ เฮือนน้องเศษให้สิทนะสังนี้ชายเบาเห็นไหลกว่า
มือนี้มาเห็นบ้านเมืองใต้ช่างมาชันยากวาง เห็นสาวใต้เมืองสุขวงเฮือนหานแสชันขับมวน พี่น้องใต้เฮาฟังคือหัวมวนเชอลี น้องยิงใต้บ้านหัวฉันนายชีฟ้าน้องความมา
กลุ่มชาติพันธุ์ไทยในเวียดนาม เป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ไทย และพวกเขาทั้งหมดมาจากทางตอนใต้ของจีน และอพยพลงมาทางใต้หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากหลักฐานทางพันธุกรรมเสนอว่าบรรพบุรุษของชาวไทยกระได อพยพจากอินเดียไปยังเมียนมาและจากนั้นไปยังยูนนาน จีน เมื่อประมาณ 20,000 ปีถึง 30,000 ปีก่อน จากนั้นพวกเขามาถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยสยาม แล้วอพยพไปตามชายฝั่งทะเลจีนใต้ ทางเหนือจนถึงปากแม่น้ำแยงซีใกล้กับเซี่ยงไฮ้เมื่อประมาณ 10,000 ปีที่แล้ว ในสมัยอาณาจักรหนานเฉาหรือหน้าเจ้าและต้าหลี่ มีมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 8 ถึง 13 คนไทยมาย้ายจากจีนตอนใต้ โดยมีต้นกำเนิดเดียวกันกับชนกลุ่มน้อยในยุคปัจจุบัน เช่นจง เท และเทนัง ภายใต้แรงกดดันจากชาวฮั่นและชาวเวียดนามทางตอนเหนือและตะวันออก ชาวไทยค่อยๆอพยพลงมาทางใต้และทางตะวันตกเฉียงใต้ ชาวไทยอพยพเข้าสู่เวียดนามระหว่างพุทธศตวรรษที่ 7 ถึงพุทธศตวรรษที่ 13 ไทยดำ กลุ่มไทย อาศัยอยู่ในจังหวัดเซอร์ล่าและเดียนเบียน เมืองลาเมืองเถิง บางส่วนกระจุกตัวอยู่ที่จังหวัดแทงฮวา เมืองโขง ทางตะวันตกทางตะวันตกของทังฮวาและเนอัน ย้ายลงมาจากทางตะวันตกเฉียงเหนือเมื่อไม่กี่ร้อยปีก่อน ไทยขาว กลุ่มชาวไทยขาวส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในลายเจิว เดียนเบียนฟู และบางอำเภอของจังหวัดเซอร์ล่าในจังหวัดฮัวบิน มีกลุ่มหนึ่งที่อ้างว่าเป็นเทแนน อำเภอเวนเบนจังหวัด ลาวซีเอ มีบางพื้นที่ของไทยตรังที่ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากวัฒนธรรมเท ในซาปาบักฮาคนไทยผิวขาวหลายกลุ่มเป็นคนไทย ไทยแดง กลุ่มไทยไทยแดงประกอบด้วยกลุ่มต่างๆ มากมายที่อาศัยอยู่ในบางอำเภอเป็นหลัก เช่นเขตภูเขาเช่นบีเอดวอกจังหวัดฮัวบิน และควีเชา และไทยแดงส่วนหนึ่งอาศัยอยู่ในจังหวัดซำเหนือ ลาว ศูนย์กลางของพวกเขาในเวลานั้นคือเดียนเบียนฟู จากที่นี่แพร่กระจายไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมๆกับลาวไทยรัฐฉานในพม่า และบางส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย ตลอดจนทางตอนใต้ของยูนนาน ดังนั้นบรรพบุรุษของคนไทยจึงอาศัยอยู่ในยูนนาน และอพยพไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอินเดีย ตามหนังสือประวัติศาสตร์เวียดนามในสมัยราชวงศ์Ly NguuHong เชื่อว่าเป็นชุมชนชาวไทยดำ จองส่งสวดเป็นครั้งแรกในปี 1067 ในศตวรรษที่ 13 ชาว NguuHong รวมกับอ้ายลาว เพื่อต่อต้านราชวงศ์Tranและพ่ายแพ้ในปีค.ศ. 1280 ผู้นำชื่อเทนแจ็คแมก หรือที่รู้จักกันในนามคริสเตียนแห่งเดอะจอง ได้ยอมจำนนต่อชีอูเวนวูออง ราชวงศ์ซานแต่ไม่ทราบองค์ประกอบทางชาติพันธุ์ของตัวละครนี้ ในปี 1337 ผู้นำเอสเอแฟนถูกสังหารหลังจากความขัดแย้ง ดินแดนเอ็นยูฮองถูกรวมเข้ากับดินแดน เดวีเอท และเปลี่ยนชื่อเป็นยูองเอลีหรือนินวิน ปัจจุบันคือเลชาวและมอบหมายให้เดโอปกครอง ในปีค.ศ. 1431 ผู้นำแคทฮอมแพสชาวไทยขาวในเมืองยูองเอลี เช่นยูองเลซึ่งก่อกบฏต่อราชสำนัก ยึดครองทางหลวงสองสายคีโฮอา ลาวซีเอและเกียฮัง ระหว่างแม่น้ำมอและเดโจมตีเมืองและได้แก่เมืองหมู่น้อย สนา แมนวูองแพส ลูกชายของแคทฮอนแพส รับบทเป็นทริชาว ในปีค.ศ. 1466 ดินแดนทางตะวันตกเฉียงเหนือของเดวีเอต รวมถึงดินแดนของคนไทยได้รับการจัดระเบียบใหม่เป็นเมืองฮังโฮอา ประกอบด้วยพระราชวัง3แห่ง ได้แก่เอนแทอี คือฟุเคอี เกียงและคีโฮอา4อำเภอและ17จังหวัด ผู้นำไทยถูกเรียกว่าปรมาจารย์ ได้รับอนุญาตให้ปกครองดินแดนบางส่วน และกลายเป็นขุนนางของภูมิภาคนั้น ในปีพุทธศักราช 2384 ไทย อยู่ภายใต้การปกครองของไทยสยาม ราชสำนักเหงียนได้รวม3ทวีป ได้แก่นินเบียน ทวนเจ้าและไลชาว บนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงเพื่อก่อตั้งไดอินเบียน ในปีพุทธศักราช 2423 รองกงสุลฝรั่งเศส ออกุสปาวีในนามของศาลเวียดนาม ได้แต่งตั้งให้เดโอวันตรีดำรงตำแหน่งผู้ว่าการในเดียนเบียนฟู หลังจากช่วยฝรั่งเศสกำหนดพื้นที่ชายแดนระหว่างเวียดนามกับจีน และลาว เดลเวนทรีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหน้าที่ของศาสนาและชาว ซึ่งปกครองดินแดนขนาดใหญ่ ตั้งแต่เดียนเบียนฟูไปจนถึงฟองท่อหรือที่เรียกว่าประเทศไทย ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2491 ดินแดนนี้ได้รับการจัดระเบียบใหม่โดยฝรั่งเศส เป็นสหพันธรัฐปกครองตนเองไทย โดยรวบรวมกลุ่มชาติพันธุ์ที่พูดภาษาไทยทั้งหมดเพื่อต่อต้านเวียดมินหลังจากชัยชนะเดียนเบียนฟู เพื่อเอาใจชนกลุ่มน้อยทางตอนเหนือ รัฐบาลสาธารณรัฐประชาธิปไตยเวียดนาม ได้จัดตั้งเขตปกครองตนเองไทยแม้วขึ้นเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2498 เขตปกครองตนเองเตยนุง และเขตปกครองตนเองในลาวปีพุทธศักราช 2518 คนไทยมีภาษาและตัวบทเป็นของตนเอง ปัจจุบันนักชาติพันธุ์วิทยาได้จัดกลุ่มชาติพันธุ์นี้เป็นกลุ่มที่พูดภาษาไทย ตระกูลภาษากระไดเนื่องจากมีต้นกำเนิดร่วมกัน ภาษาไทยจึงมีคำศัพท์ที่ใช้ร่วมกันในสัดส่วนที่สูงภาษาไทยเป็นภาษาถิ่น อักษรไทยมาจากอักษรสันสกฤต อินเดีย อักษรไทยโบราณของเวียดนามมีโครงสร้างและการอ่าน ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่มีอักษร 8 ประเภทที่แตกต่างกัน ระหว่างพุทธศักราช 2497 ถึง 2512 อักษรไทยเก่าของเขตปกครองตนเองตะวันตกเฉียงเหนือ ได้รับการปรับปรุงรวมเป็นหนึ่ง และตั้งชื่อตามอักษรไทยของเวียดนามตั้งแต่เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2551 สคริปต์ภาษาไทยที่ปรับปรุงใหม่ได้ถูกนำมาใช้อย่างเป็นทางการ เรียกว่าสคริปต์ภาษาไทยของเวียดนาม บ้านคนไทย ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดของบ้านไทย เมื่อเทียบกับชาวเวียดนามและชาวฮั่น คือพวกเขาอาศัยอยู่บนไม้ค้ำถ่อเรือนไทยใต้ถุนสูง มีหลายจุดใกล้กับบ้านเตยหนัง เรือนไทยทรงดำมีลักษณะใกล้เคียงกับชาวมอญเขมร อย่างไรก็ตามเรือนไทยทรงดำมีลักษณะที่ไม่พบในเรือนของชาวมอญเขมร คือเรือนไทยทรงดำมีหลังคาทรงกระดองเต่า หัวเป็นนกคุ้มมีรูปแบบต่างๆมากมาย หน้าจั่วทั้งสองว่างเปล่าและล้อมรอบด้วยรั้ว วงกบประตูและหน้าต่างมีรูปแบบการตกแต่งที่หลากหลาย การจัดวางบนพื้นที่ใช้สอยของไทยเด่นค่อนข้างมีเอกลักษณ์ ทุกห้องมีชื่อของตัวเองบนพื้นแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งใช้เป็นที่นอนของสมาชิกในครอบครัว อีกครึ่งเป็นห้องครัวและรับแขกผู้ชาย
วันเมืองไตเฮามีหืนหันฉันสู่กองตีนปู มีห้องนำไหลคำคำเอากันลงนำไปอา มือเจ้าเอ็มเมื่อนาสายมาอายไปให้ เฮือนน้องเศษให้สิทนะสังนี้ชายเบาเห็นไหลกว่า
มือนี้มาเห็นบ้านเมืองใต้ช่างมาฉันยากวาง เห็นสาวใต้เมืองสุกวงเฮือนหานแสฉันขับมวน ปีน้องใต้เฮาเฟอ เกอหัวมวนเชอลี น้องนิ่งใต้บ้านหัวฉันนายชีฟ้าน้องความมา สมชากันแต่ไอ้คำแค้นน้องเอากันแสมัว
ไอ้เบาไตเอ้ยไอ้ฟ้าความหังคำลงแต่ เบาคันสังน้องเฮือนของสู้กะบ่มีสัง ขอนป่าน้องกะบ่มุนสันบ่สมชาไรอาย
สมชากันแต่ไอ้คำแค้นน้องมาซ้ำเฮือนนาย น้องสาวไตเอ้ยน้องยาว่าสินชีเจ็บเชย บอกงำหายฉันกวงชาเฮามีกันหักกัน มักบ้านเมืองไตเฮาหักเอากันปีน้องเกิดมัว
เมื่อคืนเบือนหายลองลง เห็นเบือนเต็มดวง หงเฮืองสันสองลงมา ป่าใจมุนมอง กองท่าอ้วนน้องเบาเห็น เบือนหายลมเป่าหนาวเย็น สันเส้นงามบวนหัวใจ เมื่อคืนเบือนหายเสือสอง กองยิ่งมาหา กองท่าอยู่เพียงเดียวได้ คืนนี้เบือนหาย ได้ต่อเห็นก็เบิ่งเบือนเห็นเบือนดาวอยู่เฮียงกัน เจอใจบนงำหอดวง โอ้บนเสียงหุ่งใสคืนนี้ เบามีอ้วนนอ ป้อมเฮียงสู่พวงเบือนหาย กองท่าเบาได้สายเจอกองเฮียมเบาเฮ
15 ปีตีไตเฮาห่างแดนดิน จังอินดู หมู่สมคอยที่ไปจากบ้าน เฮาคนไต ใจกันไป จุที่จุตัง เฮาหักกันนะ เจือไตเฮานะ15 ปีเฮาคนไต เสียดายเด เมืองเฮาแปแสนเสียดายผู้เจ้าสันลา เฮือนเคยอยู่เคยนอนจำไปห่างลา ทีมให้วางนา น้ำตาไตไหล15 ปีตีไตเฮาเสียแดนเมือง เคยสูงเสืองหมู่สมคอยอยู่กินสำบาย ลุงแกงตา ได้สร้างสาบ้านเมืองไว้เฮา บัดนี้ห่างไกล ไต เสียดายเด้ งำมา น้ำตาไตไหล ยามเมื่อห่างไกล ปูเจ้าเสินลา อ๋อบ้านตานกือ ไปไลเมืองมา คนไตตัวหน้า งำหาจูมือจูเวน 15 ปีตีไตเฮาห่างแดนดิน จังอินดู หมู่สมคอยที่ไปจากบ้าน เฮาคนตาย สายกันไป จุตีจุตัง เฮาหักกันนะ เจือไตเฮานะ15 ปีเฮาคนไต เสียดายเด เมืองเฮาแปรแสนเสียดายผู้เจ้าสันลา เงินเคยสู่เคยนอนจำตายห่างลา ทีมให้บางนา น้ำตาไตไหล15 ปีที่ไตเฮา เสียแดนเมือง เคยส่งเสืองหมู่สมคอยสู่กินสำบาย ลุงแกงตา ได้สั่งสา บ้านเมืองไว้เฮอ บัดนี้ห่างไกล ไต เสียดายเด้